สิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญและความเฉลียวฉลาด ถึงแม้จะดูน่ารักในสายตาของใครบางคน แต่ในโลกของธรรมชาติแล้ว มันกลับเป็นนักล่าผู้เชี่ยวชาญ ที่มีความสามารถในการเอาชีวิตรอด และโจมตีศัตรูที่ใหญ่กว่าตัวเองได้อย่างน่าทึ่ง ด้วยลักษณะการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว และความเชี่ยวชาญในการว่ายน้ำทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้กลายเป็นสัตว์ที่มีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีทั้งความว่องไวและความกล้าหาญอย่างไม่น่าเชื่อ พบกับชีวิตมหัศจรรย์ของมิงกันค่ะ มิงเป็นสัตว์ในวงเพียงพร ซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกับตัวมาเทนและเฟอเรต โดยทั่วไปจะมีความยาวลำตัวประมาณ 30 เซนติเมตร และมีน้ำหนักเฉลี่ยไม่เกิน 1 กิโลกรัม ในอดีตทั้งมิงยุโรปและมิงอเมริกาต่างอาศัยอยู่ในทวีปของตัวเอง แต่เมื่อมิงอเมริกาถูกนำเข้ามายังยุโรป ด้วยขนาดที่ใหญ่กว่าเล็กน้อย ทำให้พวกมันกำจัดมิงยุโรปไปมากมาย ความแตกต่างของมิงกับสัตว์ตระกูลเดียวกัน คือการที่พวกมันมักอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำ และมักออกสำรวจพื้นที่ที่มีขนาดเล็กและทอดยาวไปตามแนวชายฝั่ง เพราะมันสามารถหาเหยื่อได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกบ หรือสัตว์น้ำอื่นๆ และสัตว์ฟันแทะที่เป็นแหล่งอาหารชั้นดี มิงยังเป็นนักว่ายน้ำและนักดำน้ำที่ยอดเยี่ยม ทำให้พวกมันสามารถไล่ล่าปลาได้สำเร็จ ซึ่งปลาเองก็ถือเป็นส่วนสำคัญในอาหารของพวกมัน แม้ว่าตัวมิงจะมีขนาดเล็ก แต่ด้วยการเผาผลาญอาหารที่รวดเร็ว มันจึงต้องการพลังงานมาก ทำให้มิงมักเล็งเป้าหมายใหญ่ๆอยู่เสมอ เท้าที่มีพังผืดเล็กๆ ช่วยให้มันว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็วและดำลงไปใต้น้ำได้อีกด้วย ซึ่งมิงสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานถึง 3 นาที ในบริเวณใกล้แหล่งน้ำ มิงมักเผชิญหน้ากับสัตว์เลื้อยคลานหลากชนิด เพราะสัตว์จำพวกนี้ก็มักพึ่งพาแหล่งน้ำในการดำรงชีวิตเช่นกัน ตัวอย่างเช่น งูน้ำที่ล่ากบหรือปลา ซึ่งทำให้มันกลายเป็นคู่แข่งของมิงโดยตรง แน่นอนว่ามิงไม่ยอมให้เพื่อนบ้านประเภทนี้อยู่ร่วมกันง่ายๆ ทางออกเดียวที่เหลืออยู่ก็คือการต่อสู้ มิงมีพลังมากเมื่อเทียบกับขนาดตัวของมัน ถึงแม้ว่างูน้ำจะไม่มีพิษ แต่ก็แทบจะไม่มีโอกาสชนะได้เลย เพราะมิงใช้ฟันที่แหลมคมเข้าจู่โจมอย่างเด็ดขาด ด้วยความมุ่งมั่นอย่างไม่น่าเชื่อ มันสามารถดึงงูออกจากที่ซ่อนตัว และหากคู่แข่งของมันสามารถกลายเป็นอาหารได้ มิงก็จะไม่ปล่อยโอกาสนี้หลุดลอยไป งูตัวนี้ดูราวกับยักษ์ใหญ่ มันพยายามอย่างเต็มที่ที่จะซ่อนตัวในน้ำ แต่สัตว์ผู้เกรี้ยวกราดก็ไม่หยุดยั้ง สุดท้ายสัตว์เลื้อยคลานที่โชคร้าย ก็ถูกลากออกจากแหล่งน้ำที่มันพยายามพึ่งพาได้อย่างชำนาญ การล่างูไม่เพียงเป็นการสนองความหิวเท่านั้น แต่ยังช่วยปกป้องลูกอ่อนของมันด้วย ซึ่งอาจตกเป็นเหยื่อหากขาดแม่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด มิงไม่ยอมให้ญาติพี่น้องเข้ามาในอาณาเขตของตัวเอง และแม้ว่ามันจะเลือกหลีกเลี่ยงตัวนาคที่มีขนาดใหญ่กว่า แต่เพียงพรหางยาวตัวเล็กๆนี้ต้องใช้ความคล่องแคล่วทั้งหมด เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของสัตว์นักล่าสีดำ โชคดีที่ขนาดเล็กก็มีข้อดี เพราะการจับสัตว์ที่ว่องไวเช่นนี้เป็นเรื่องยากมาก หลังจากความพยายามหลายครั้งที่ล้มเหลว มิงก็ตัดสินใจปล่อยคู่แข่งตัวเล็กไว้ หนูน้ำที่อาศัยอยู่บริเวณเดียวกันมักถูกโจมตีอยู่เสมอ แต่หนูตัวเต็มวัยก็เป็นนักว่ายน้ำที่ยอดเยี่ยม ทำให้มิงไล่จับได้ยาก ยิ่งไปกว่านั้น หนูน้ำยังมีขนาดตัวใหญ่และนิสัยดุร้าย หากถูกบีบคั้นก็สามารถสู้กลับได้ โดยเฉพาะฟันที่แหลมคมและเติบโตตลอดชีวิต การกัดของหนูน้ำจึงทำให้เจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ด้วยเหตุนี้ เหยื่อของมิงมักเป็นลูกหนูวัยอ่อน แต่หากมิงมีทักษะเพียงพอ แม้แต่ตัวเต็มวัยก็ยังตกเป็นเหยื่อได้ เพราะมันสามารถค้นพบจุดอ่อนได้อย่างรวดเร็ว และในที่สุดเหยื่อก็จะถูกลากออกไปจากสายตาผู้อื่น ความเฉลียวฉลาดเป็นหนึ่งในทักษะสำคัญของมิง เมื่อเจอปูที่มีเปลือกแข็งแกร่ง มันจะไม่ยอมแพ้ และไม่ว่าเหยื่อจะพยายามหลบลงไปใต้น้ำลึกเพียงใด มิงก็จะคิดหาทางแก้ไขโดยใช้พละกำลังและความพยายาม กัดทำลายอาวุธป้องกันตัวของเหยื่อ จนสามารถครอบครองมื้ออาหารที่ปรารถนา ไม่ต้องสงสัยความกล้าหาญของมิงแม้แต่น้อย เมื่อพบกับนักล่าที่มีขนาดใหญ่กว่ามาก แทนที่จะหนี มันกลับพร้อมสู้เสมอ วิธีนี้มักทำให้ศัตรูสับสน เช่นเมื่อเจอไคโยตี้ มิงกลับแสดงความกล้าหาญจนทำให้คู่ต่อสู้ตกใจ เนื่องจากขนาดที่เล็กและความเร็วต่ำ มิงจึงมักดึงดูดความสนใจของผู้ล่ามากมาย และเห็นได้ชัดว่าลิงมีความหวังที่จะล่าอย่างรวดเร็ว แต่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน พฤติกรรมของมิงก็จะเปลี่ยนไป ฟันอันแหลมคมสามารถจัดการกับเหยื่อได้ในพริบตา แต่ความยืดหยุ่นและไหวพริบที่น่าทึ่ง ช่วยให้มิงรอดพ้นจากอันตรายครั้งแล้วครั้งเล่า ในที่สุดต่อมส่งกลิ่นของมิงก็มาช่วยปกป้องไว้ได้ ปล่อยกลิ่นที่แม้จะไม่แรงเท่าสกัง แต่เมื่อรวมกับการต่อสู้อย่างดุเดือดก็สามารถขับไล่ศัตรูได้อย่างเด็ดขาด มิงเป็นสัตว์ที่ชอบอยู่ตามลำพัง จะสร้างคู่ก็เพียงในช่วงฤดูผสมพันธุ์สั้นๆ ลูกจะคลอดในโพรงใต้ดิน น้ำหนักเริ่มแรกเพียง 6 กรัม กว่าจะได้ยินและลืมตาก็ต้องใช้เวลาถึง 1 เดือน หลังจากนั้นแม่มิงต้องออกล่าอาหารตลอดเวลา เพราะน้ำนมไม่เพียงพอเลี้ยงลูกจำนวนมาก ไม่นานลูกมิงก็เริ่มออกจากที่หลบซ่อน จนกระทั่งอายุ 2 เดือนครึ่งจึงเริ่มหัดจับปลา ภายในฤดูใบไม้ร่วง แต่ละตัวจะเติบโตเป็นอิสระ มิงไม่ได้หลับไหลในฤดูหนาวเหมือนญาติพี่น้องอย่างนาก แต่กลับมีการปรับตัวเข้ากับอากาศหนาวได้ดี และสามารถจับปลาบนน้ำแข็งได้อย่างน่าทึ่ง สิ่งสำคัญคือต้องนำเหยื่อไปซ่อนให้ดี เพราะในฤดูหนาว เหล่าเพื่อนบ้านที่หิวโหยจะยิ่งดุร้ายขึ้น แม้กระทั่งเหยี่ยวป่าที่มองมิงเป็นเหยื่อด้วย การมีอัตราการสืบพันธุ์สูง ความสามารถในการปรับตัวในสิ่งแวดล้อม และไหวพริบอันน่าทึ่ง ทำให้มิงเป็นห่วงโซ่ที่ประสบความสำเร็จในระบบนิเวศ แต่เนื่องจากการแทรกแซงของมนุษย์ สายพันธุ์มิงในยุโรปกำลังเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ